สบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ฮักแพงเบิดสุคู่สุคน เบิดสุหม่องสุบ่อนเด้อพี่น้องเด้อ พบปะช่องยูทูบบ่าวลาวพาเพลินคือเก่าพี่น้องเอ้ย ซึ่งว่ามื้อนี้เฮาก็เข้ามาหาน้องสุดใจเนาะ น้องสุดใจที่ว่าตาบอดนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เบาหวานขึ้นตาแหละเนาะ น้องสุดใจนี่ฮะ อายุเฮาก็ได้ 23 ปีพี่น้องเอ้ย 23 ปี หรือว่า 23 ปีเนาะ ว่าซั่นซะ น้องเริ่มเป็นเบาหวานนี่ตั้งแต่อายุ 18 ปี อายุ 18 ปี ย่าง 19 ปี น้องเริ่มมองบ่เห็นหุ่งนะเนาะ หลายคู่หลายคนก็มาติดตามเคสของเฮาว่าซั่นซะ ที่ว่าเข้ามาสัมภาษณ์น้องสุดใจนี่แหละ ก็สิฮู้ดีเนาะ ถึงเรื่องราวและก็ต้นปลายสาเหตุว่าน้องมีความเป็นอยู่แนวใด และก็มีพี่น้องจักคน แม่ของน้องนี่เสียไปแล้ว แต่น้องยังน้อยๆ เนาะ แต่น้องยังกินนมแม่อยู่พู้นแหละ แม่ของน้องเสียนะ และน้องนะมีอ้ายเอื้อยน้องร่วมสายเลือดเดียวกันนะสองคน คืออ้ายของน้อง ชื่อไหม อ้ายของน้องนะ แต่ว่ามีครอบครัวแล้ว หมอนะก็ดี มีเมียแล้ว มีลูกผู้หนึ่งเนาะ เฮาเข้ามามื้อนี้เฮาก็ว่าสิเอาฮากไม้ ฮากไม้หรือว่าฮากยา ยาดีเบาหวานหั้นแหละเนาะ เข้ามาให้น้องกิน เพราะว่ายาเจ้านี้นั่น เขากินมาหลายคนแล้วก็ดีก็ถืกว่าซั่นเนาะ เพราะว่าฮากไม้มาแต่บ้านอัน ดงนาคำหรือดงหัวคำก็จำบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย ทางบ้านคือไอ้สายบุญเนี่ยนะ หมู่บ้านสายบุญ ทางบ้านเขาน้องทงหั้นนะ เฮาบ่ได้ไปแต่ดนแล้วก็จำบ่ได้เนาะ มาแต่ทางพู้นแหละ ฮากไม้นี่ก็ได้มาจากลุงน้องทงเพิ่นนั่นแหละ อันนี้ก็ดี ห่อละ 100,000 กีบพู้น ห่อละแสน แต่ว่าเป็นเงินเฮาหั้นแหละเนาะ เงินเฮาซื้อมาให้น้องกินว่าซั่นซะเนาะ เพราะว่าอยากให้น้องหาย อยากให้น้องกลับมามองเห็นอีกเทื่อนึง แต่ว่ามามื้อนี้นะบ่เจอไผเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าน้องสุดใจนะ ตอนนี้นะ เพิ่นไปรักษาโตอยู่โรงหมอหรือว่าคลินิก คลินิกลาวเวียดเนาะ หรือว่าคลินิกเวียดนั่นแหละ อยู่เซโนพี่น้องเอ้ย อยู่เซโนเนาะ เมืองอุทุมพรนั่นแหละ ทางลงสวรรค์น่ะเนาะ สิเป็นอันจั่งใดก็บ่ฮู้คือกันตอนนี้เนาะ น้องไปรักษาโตได้ 2 คืนแล้วว่าซั่นเนาะ แต่เมื่อกี้เฮาโทรไปถามพ่อเพิ่น เฮามาเฮาก็เอิ้นโลดแหละ น้องสุดใจ น้องสุดใจ เฮาว่า เฮาเอิ้นแล้วเฮาสิขึ้นไปส่องเบิ่ง ปกติเฮามาเฮาเอิ้นนี่น้องสิตอบได้ โดยน้องสิว่า อันนี้บัดมิดอิมซิมอยู่ น้องบ่อยู่เนาะ ก็เลยบ่ได้ตอบ อยู่แต่อ้ายหั้นแหละ อ้ายเพิ่นก็ไปป่าหว่างใดนี่ อ้ายเพิ่นไปทำธุระหั้นแหละเนาะ บัดซั้นอ้ายมาเฝ้าเฮือนให้บัดนี้นะกับลูกชาย พ่อก็คิดฮอดแบ้คิดฮอดงัวแล้วว่าซั่น อยากมาแหละ เพราะว่าไปนอนอยู่ได้ 2 คืนแหละเนาะ หาโทรไปถามอาการของน้องว่าเป็นจั่งใด พ่อว่าไคแน่แล้วว่าซั่น เบาหวานมันก็ลดลงแน่แล้ว ระดับน้ำตาลในเลือดหั้นนะ ลดลงเท่าใด 200 ปลายแล้วอะ มันก็ยังดีเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ พอไปอยู่หาลดลงเด้ 200 ปลาย ปกตินี่ระดับน้ำตาลของน้องน่ะสิอยู่บ่ต่ำกว่า 300 300 ปลายพู้น 380 340 เนาะ ก็มีทั้งอันแม่ใจดีทางประเทศฝรั่งเศสว่าซั่นซะเนาะ ลาวก็โทรมาแนะนำว่า สาเหตุที่น้องสุดใจเป็นเบาหวานบ่ลงจักเทื่อนี่ สาเหตุแล้วก็กรณีแบบน้องสุดใจนี่ต้องได้สักยาตลอดลาวว่า ต้องได้สักยามันจั่งสิลงลาวว่าเนาะ ก็บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เฮาก็สิได้เมือเลยเนาะ เพราะว่ามาบ่เจอน้องเนาะ ฮากไม้นี่ก็สิเอาเมือก่อน บัดน้องมาพุ้นแหละจั่งสิเอามาให้น้องกินเนาะ เพราะว่ารักษาไปหลายๆทาง ซ่อยๆกันไปหั้นนะ มันน่าสิดีขึ้นพี่น้องเอ้ย ดีกว่าบ่เฮ็ดหยังเนาะ ขอบบุญขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาชมเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ อยู่ดีมีแฮงเบิดสู่คู่สู่คนนั่นแหละเนาะ ไปแล้วพี่น้องเอ้ย สำบายดี สำบายดี บ่ได้ยืดได้ยาวเด้ คลิปนี้ก็ <laughs> 5 นาที 4 นาทีเนาะ